4. ข้อคิดจากหนังสือทำงานยากให้ง่ายแค่ฝึกนิสัยคิดเป็นตัวเลข 1. ทักษะการคิดเชิงตัวเลข ตัวเลขที่เราต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเป้าหมายทั้งเป้าหมายที่ดำเนินการ ซึ่งเป็นเป้าหมายขั้นต้นและเป้าหมายท้าทายที่ช่วยให้บริษัทเติบโต 2. ทักษะการวิเคราะห์ตัวเลข เมื่อตรวจสอบ KPI ดัชนีชี้วัดความสำเร็จตัวบ่งชี้โดยรวมอย่างตัวบ่งชี้ทีมจะถูกตรวจสอบก่อนจากนั้นจึงตรวจสอบตัวบ่งชี้บางส่วนโดยละเอียด ในขณะที่ดู KPI เราต้องตรวจสอบความคืบหน้าของงานและเป้าหมายด้วยเพื่อดูว่ามีอะไรเกินหรือขาดไปและสาเหตุคืออะไรจากตัวบ่งชี้นี้เราจะเข้าใจผลการปฏิบัติงานของแผนกหรือการเติบโตของธุรกิจได้ 3. ทักษะการจัดการตัวเลข วัดเรื่องเชิงคุณภาพให้ออกมาเป็นปริมาณมีทางธุรกิจทุกอย่างต้องวัดออกมาเป็นปริมาณแต่การแปลงทุกอย่างออกมาเป็นตัวเลขนั้นมันยากกว่าที่คิดในขณะที่เรามีข้อมูลตัวเลขเชิงปริมาณเช่นยอดขายกำไรต้นทุนและอัตราการใช้กำลังผลิตข้อมูลเชิงคุณภาพอย่างการรับรู้พฤติกรรมหรืออารมณ์เป็นเรื่องที่วัดออกมาเป็นปริมาณได้ยากการแปลงข้อมูลเชิงคุณภาพออกมาเป็นเชิงปริมาณเรียกว่าการวัดปริมาณซึ่งการตีเป็นค่าปริมาณโดยอ้อมของลักษณะจำเพาะใดๆที่แสดงเป็นตัวเลขออกมาโดยตรงได้ยาก 4. ทักษะการรายงานตัวเลขรายงานคือการแจ้งผลหรือสถานการณ์ของงานเป็นตัวเลขพร้อมต้องอธิบายตัวเลขนี้ให้บุคคลอื่นเข้าใจง่ายด้วยการรายงานในที่ทำงานแบ่งออกเป็น2ประเภทตามวัตถุประสงค์ประเภทแรกคือรายงานด่วนส่วนอีกประเภทคือรายงานการวางแผนการรายงานด่วนคือการอธิบายอย่างรวดเร็วและเน้นจุดสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างอุบัติเหตุหรือประเด็นต่างๆรายงานการวางแผนจึงจัดเป็นกระบวนการที่นำเสนอตัวเลขอย่างแม่นยำพร้อมทั้งอธิบายตัวเลขเหล่านั้นออกมาอย่างมีตรรกะตัวเลขเปรียบเสมือนภาษาที่สองสำหรับคนทำงานยิ่งเรียนรู้และเป็นมิตรกับตัวเลขได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งยกระดับคุณภาพชีวิตการทำงานให้ก้าวกระโดด